งานกับฉันนะ
When your legs don't work like they used to before.
แต่งงานกับหนูนะ
ได้จ้ะ ไอ้เหี้ย
นี่คือรายการลองศิจ๊ะ
ก็ลองศิจ๊ะนะจ๊ะ
ซึ่งสิ่งที่เราจะไปลองในวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาเรียกว่าไปลองทำอะไรก็ถือว่าเรียกเป็นการลองทำลองท่องเที่ยวแล้วกันอ่าว่าเราก็ยังไม่เคยพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนเนาะซึ่งในวันนี้เราก็กำลังจะไปที่พัทยากัน ซึ่งทริปนี้เป็นทริปที่รอมานานมากๆ เพราะว่าเป็นทริปที่เราได้รวมตัวกับเพื่อน เอ่อตอนที่เรียนมัธยมปลายด้วยกันแบบครบครบจริงๆอ่ะทุกคนปกติแบบด้วยหน้าที่การงานของแต่ละคนเนี้ยเป็น audit เป็นแอร์หรือเป็นฟรีแลนซ์แบบเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีความเวลาไม่ตรงกันสักทีแต่ในวันเนี้ย พูดได้เลยว่าวิเศษมากๆ รับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วก็ยังมีไฮไลท์ในคืนนี้เอออุบไว้ก่อนละกันเลยว่าไว้ค่อยบอกว่าไฮไลท์ของคืนนี้มันคืออะไรแต่รับรองว่า เด็ด แน่นอน เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังไปบ้านเพื่อนเราเพื่อเอารถไปทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปรถเพื่อนเราอ่าจะได้นั่งกันหลายๆคนจะได้เมาท์มอยนะคะ เดี๋ยวเจอกัน นี่นะคะหลังจากสลบไปแบบไม่รู้เรื่องนะฮะเราก็มาถึงร้านอาหารร้านแรกที่เราจะมากิน ซึ่งต้องบอกว่า ก็ ไปเจอมาจากในเน็ตแหละ ในน่าจะเสือร้องไห้มั้ง เออ แล้วเห็นว่าแบบว่าแบบมีปูปูแบบปูราคาถูกดูทรงดีมากเลยทุกคนดูดิ อันนี้คือกันเชียง อันเท่านิ้วโป้งทุกคนตายแล้ว ตอนนี้เราได้นั่งเข้ามาอยู่ในร้านแล้วเนาะก็ คนไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมากหรือว่าเพราะมาเพราะมาเร็วเหรอนี่กี่โมงอ๋อยังไม่เที่ยง ปกติเพราะว่าร้านนี้ได้ยินมาว่าคนจะค่อนข้างเยอะ คือก็ไม่ไม่แปลกใจว่าคนทำไมคนเยอะ คืออย่างที่ถ่าย insert ไปหน้าร้านให้เห็นก็แบบว่า ปูทั้งนั้นน่ะ แล้วแบบปูสำหรับคนกรุงเทพในราคาแบบว่า ใหญ่ๆสามร้อยบาทนี่คือมันเป็นอะไรที่แบบจูงใจมากจริงๆ ก็เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตแนะนำตัวละครที่มากันในทริปนี้นะฮะ มาเริ่มต้นกันด้วยสาวสวยดีกรีเป็นถึงเชียร์ลีดเดอร์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชื่อว่าแพรนะคะ สวัสดีค่ะแพร เฮ้ยเห็นไหมคะมารยาทงามสวยเหมือนใบหน้า ส่วนนี้คือขวัญนะฮะ สวยงามไม่แพ้กันเพราะเธอเป็นดีกรีถึงแอร์โฮสเตสสายการบินแห่งชาติใช่ไหมคะ จะบอกว่านี้หน้าเต็มมาก foundation ของอะไรคะพูดมา
Estée Lauder Double Wear ค่ะ
Estée Lauder นะทุกคนสาวๆ ตามไปตำกันนะคะทุกคน ต่อมานะฮะ เราก็มีจะใช้คำว่าอะไรดีอะ ก็เป็นเป็นคนนิสัยดีคนหนึ่ง
จางเลยอ่ะ จางเลย
คนนี้ชื่อว่าเตยนะฮะก็อาชีพเป็น auditor นะฮะทำงานเยอะเพิ่งได้ออกมาเที่ยวก็วันนี้วันแรกก็โสดนะฮะใครชอบ ผู้ชายอบอุ่น gadget เยอะจีบได้
โสดค่ะโสดโสดโสด
โสดคนนี้ก็โสดเหมือนกันนะจีบได้แต่ไม่ค่อยมีเวลาเพราะบินไปบินมาเนาะคนต่อไปนะคะคนนี้เพิ่งจะเป็นแบบว่าไม่ใช่เจ้าสาวสินะเพิ่งจะ bride to be เพิ่งโดนไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะคนนี้ก็คือปิ่มนะคะ
ทีมได้ไหม
เออลืมทีมทีมชื่อทีมชื่อทีมอ่าหน้าตาแบบนี้มีเจ้าของแล้วแน่นอนการงานอาชีพนี้มั่นคงนะคะ
เยอะไปแล้ว ข้ามข้าม
คนต่อมานะคะคือพิมถาในกลุ่มของเรานะคะเพราะเขาคือนันถาค่ะสองคนนี้นะคะดีกรีนักเรียนนอกนะคะจบแคสนะคะไม่ใช่เล่นตอนนี้ก็ทำงานที่ดูมีอนาคตนะคะ และซึ่งแน่นอนว่าโปรไฟล์ดีขนาดนี้ไม่ได้มาคนเดียว ก็จะต้องมากับแฟน นั่นคือพี่เก่งนะคะพบกันในตอนถ่ายรูปรับปริญญาวันนี้พี่เก่งเป็นช่างภาพฝากร้านหน่อยค่ะ
เคนนิส photographer ครับ
เทนนิส photographer นะ
search เจอเลย
ใช้บริการถ่ายรูปได้ถ่ายทุกงานนะคะ ใช่ไหมคะพี่เก่ง
ทุกงานเลย
แต่งงานรับปริญญางานศพนึกถึงพี่เก่งนะคะมาสุดท้ายก็คือหวานใจของดิฉันเองซึ่งวันๆเนี่ยก็เอาแต่เล่นเกมนะไม่สนทุกคนคงเคยเห็นแล้วนะคะ ก็คือพี่ดี นะคะ ก็ตัวละครประมาณนี้ส่วนอาหารจะเป็นยังไง เราไปดูกัน ร้อน อืม เฮ้ย มือนี้นะคะตกออกมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทจุดสองห้าต่อคนมากันแปดคนก็ประมาณ พัน พันสี่นิดหน่อยคือแบบ ราคาแบบประหยัดมากนะคะตอนนี้ก็เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะกำลังจะไปหาคาเฟ่นั่งซึ่งเพื่อนๆแต่ละคนก็เหมือนต่างคนต่างหามาก็เดี๋ยว มารอดูไปพร้อมๆกันกับทุกคนแล้วกันว่าเราจะไปไหนกันต่อนะคะ นี่เป็นสังขยาปั่นคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามีความเป็นคริสต์มาสแคคตัสตรงนี้เดี๋ยวลองชิมดู รู้แล้วทุกคนสังขยามันคือแบบ ร้อยเป็นริบบอนอย่างเงี้ยถ้าเราโดนดูดดูดไปโดนอ่ะมันก็จะแบบมีความสังขยาขึ้นมาความชะนีก็จะประมาณนี้นะฮะ นะฮะก็จะประมาณนี้จะชอบเซลฟี่ ที่พักของเรานะฮะใช้คำว่าโอเคเลยมีครัวมีซิงค์ก็เป็นครัวแบบฝังด้วยนะคะก๊อกน้ำเป็นยี่ห้อเทกานะคะอย่างการรีวิวคอนโดแต่เปล่า นะฮะมีโต๊ะกินข้าวมีโซฟาทีวีแสงแดด และเตียงมีตุ๊กตาหมีด้วย ตู้เสื้อผ้า โอ้ไม่มี bathtub เป็น shower แบบนี้นะคะอันนี้คือห้องใหญ่
ก็เลยปิดม่านเอาไว้ก่อนเพราะว่าแสงมันเข้า
โอเคอยู่นะ
คือจะบอกว่าวันนี้เราจะมี activity พิเศษกันที่นี่ ซึ่งนั่นก็คือ
คือ
คือ คือ
อะไรกะ
รอติดตามชมค่ะ
It's the motherfucking
ตอนนี้เราก็ ต้องทำตัวเงียบๆให้ทายว่าตอนนี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้นเห็นลูกโป่งไหมคะ เห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะใช่ค่ะนี่คือ เรากำลังจะมีการขอแต่งงานกัน เสร็จแล้วนะทุกคน เจ้าบ่าวก็จะแอบรออยู่ในห้องในขณะที่ทุกคนไปกินข้าวนะฮะ
อ้าวเปิดประตูไว้ว่ะดันเลยมันเปิดประตูอยู่นี่ เรารู้อยู่แล้ว
เชิญ
ฉันรู้อยู่แล้วแหละ ต้องทำหน้าเซอร์ไพรส์ปะเนี่ย
แอบดู location ใช่ไหมล่ะ
ใช่เพราะว่าเราโทรหาเธอหลายรอบมากแล้วเธอไม่รับสายเรา อะไรเนี่ย
เราบอกแม่ละเราขออนุญาตแม่ละ
ขอแม่แล้วเหรอแล้วแม่ให้ด้วยวะ
เออแม่บอกว่ายังไม่มาขอเลยแต่ว่าก็บอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าแหละมามากินข้าวกัน เออ เนี่ยไม่เซอร์ไพรส์ดู location ก่อน
ก็โมโหโทรหาหลายรอบแล้วก็ไม่รับแล้วก็เปิดมาแล้วแบบศูนย์กิโลเนียยู
ขอโทษที่ ดื้อดื้อเยอะเลยดื้อเยอะเลยจริงๆก็ดื้อเยอะจริงๆคนอื่นมองว่าพี่แบบใจเย็นนะแต่จริงๆอ่ะพี่ดื้อเยอะใครก็รู้นะ แล้วก็จริงๆขอบคุณน้องแพรแหละที่ ไม่ไม่ซึ้งเลยอ่ะ เราเล่นก็ขอบคุณนั่นแหละที่ อดทน พี่ ไม่เคยซื้อดอกไม้ให้เลยช่อแรกแล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้ไหม ไม่มีค่ะ มันมันต้องสามสิบวันนะถ้าใส่ไม่ได้รีบไปเปลี่ยน เดี๋ยวรีบ
โอ้ย
รีบถาม แต่งงานกับเรา แต่งงานกับเราไหม
ก็ เธอไม่แต่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ไหม
ว่าแล้ว
วันหลังอย่าดู location มันไม่จะไป
แบบว่า โอ้ย
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว ได้ไปเที่ยวแล้วเย่
เอ้ยขอบคุณค่ะ
เย้ยินดีด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจช่วยพี่หุยขอแพรแต่งงานคนก็สวมชุดสีเขียวนะฮะ
คนไม่ได้
แล้วก็มีช่างภาพกิตติมศักดิ์ฝากร้านขึ้นไอจี
เมื่อไหร่
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วไม่รู้แต่ว่าเป็นเช้าวันอาทิตย์เนาะก็เดี๋ยววันนี้ พวกเราจะเดินทางกลับกันละ แต่ว่าเดี๋ยวคงจะแวะคาเฟ่นู่นนี่นั่นก่อนอาจจะเป็น คาเฟ่ช้างอะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยว เราดูกันวันนี้เมื่อ เราตื่นวันนี้ <laughs> กัน ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้ก็ เรามาอยู่กันที่มองช้างคาเฟ่นะฮะ มันมีช้างด้วยทุกคนแล้วเดี๋ยวประมาณบ่ายโมงเขาจะมีโชว์ช้างและสัตว์อื่นๆนานาชนิดที่เขาบอกมานะ